สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวเพิ่มขึ้น ปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น เจ็ด ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนมาจากการที่เจ้าหน้าที่เฟดส่งสัญญาณว่าเฟดใกล้จะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นการแถลงตั้งแต่วันจันทร์นะคะ แต่ก็ยังมีผลต่อเนื่องถึงเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง Bond yield อเมริกาก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกันค่ะ นักลงทุนก็รอติดตามตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่จะประกาศนะคะ มี ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ ซึ่งก็มีการประเมินนะคะว่าตัวเลขน่าจะลดลง แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดได้ ส่วนกองทุน เอส พี แอล Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมาเล็กน้อย ศูนย์จุดสามหนึ่ง ตันค่ะ สำหรับวันนี้มีประเด็นที่ต้องติดตาม สอง ประเด็น หนึ่ง อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนมิถุนายน ตลาดคาดการณ์ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนมิถุนายน จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน เราก็เพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี ตัวเลขตรงนี้ลดลง เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับเดือนพฤษภาคมอัตราเงินเฟ้ออยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง เป็นการเปิดเผยรายงานเบดบุ๊กก็คือเป็นรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของเฟด สิบสอง เขต ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีการเปิดเผยก่อนการประชุมเฟด สอง สัปดาห์นะคะ ประชุมเฟดรอบนี้ก็คือในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ตลาดก็คาดการณ์ว่ายังไงเฟดก็คงขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเปิดเผยรายงานเบดบุ๊กในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบกับราคาทองคำเท่าไหร่ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเกิดทะลุผ่านขึ้นไปได้นะคะ ก็จะมีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตรงนี้เป็นแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย วัน หรือ เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วัน สำหรับมองว่าราคาทองคำทำไมถึงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ ก็มองว่าอัตราเงินเฟ้อ ที่มีแนวโน้มลดลงนะคะ อาจจะทำให้ตลาดสบายใจในช่วงระยะสั้นว่าเงินเฟ้อก็ลดลงนะคะ เฟดก็มีแนวโน้มที่จะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นได้ ถึงแม้ว่า ซี พี ไอ อาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่เฟดใช้มองเป็นเป้าหมายก็ตามนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าระยะสั้นเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกได้ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน ห้า ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ลดลง หนึ่งร้อย บาทค่ะ หลักๆก็มาจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น แนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาทค่ะ กลยุทธ์นะคะ เน้นซื้อเป็นหลักเลยนะคะ มีอยู่ถือต่อไปได้นะคะ จะขายทำกำไรที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์บางส่วน สำหรับกลยุทธ์นะคะ ที่บอกว่าเน้นซื้อก็คือถ้าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ก็ซื้อตามได้นะคะ แล้วก็ถือต่อไป สำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ ปิดช่วงเย็นประมาณ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ทิศทางเงินบาทมองว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แบบแข็งค่าขึ้นเท่ากับเมื่อวานนี้ ประเด็นหลักที่นักลงทุนรอดูก็เป็นเรื่องการเมืองในประเทศนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีการ เลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ อาจจะทำให้ เป็นประเด็นทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงก็ได้นะคะ เงินบาทให้แนวรับระยะสั้น สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้า บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ